สวัสดีครับ สวัสดีทั้งแปดท่านด้วยนะครับ ไปเข้าพูดคุยทักทายกันได้นะครับ แวะพูดคุยทักทายได้นะครับ แล้วนิสัยก็คล้ายๆกันด้วยนะครับ เนี่ย แว้นๆเลยนี่ วันนี้แดดออกแล้วนะครับ ขอให้แดดแรงๆหน่อยนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพาน้องเปาเปาอาบน้ำ เดี๋ยววันนี้ช่วงเช้านะครับ หมอจะเข้ามานะครับ เดี๋ยวเข้ามาตอนไหนเดี๋ยวผมจะไลฟ์อีกทีนึงนะครับ มองข้างๆผิวพรรณเนื้อตัวเริ่มเนียนแล้ว ใช่ครับแม่เนียน นี่ถ้าน้องถูถูเสาด้วยยิ่งดีเลยนะครับ แต่น้องไม่ถูนะครับ หรือน้องยังเด็กอยู่หรือเปล่า แต่น้องก็ไม่ค่อยเล่นดินนะแม่แนน เนี่ย เปาเปาไม่เล่นดินเลย เหมือนน้องสำอางห่วงตัวยังไงไม่รู้ เหมือนพี่บุญรอดเลยครับ เนี่ย ถ้าป้าบุญรอด เหมือนป้าบุญรอดเลย ป้าป้าบุญรอดนี่ เขาจะไม่ค่อยเล่นดินเล่นโคลนนะครับ เนี่ยนิสัยมันเหมือนกันเลยเนี่ย เนี่ยเห็นไหม ข้างหลังไม่มีดินไม่มีอะไรเลย อยากเล่นทราย ครับ นี่นี่ทรายก็มีครับแม่แนนเนี่ย ตรงเนี้ยแต่ผมยังไม่อยากให้อยู่ตรงทรายนะครับ กลัวเม็ดทรายจะเข้าไปในลูกตานะครับ เพราะว่าถ้าถ้าดินนี้เข้าไม่เป็นไรนะ ดินละลายได้ พอโดนน้ำตาน้ำอะไรก็ละลายครับ ถ้าเป็นเม็ดทรายนี่จะเคืองเคืองนะครับ เลยไม่อยากให้น้องเข้ามาเล่นนะครับ เดี๋ยวให้น้องหายดีก่อนครับแม่แนนครับ เดี๋ยวค่อยให้น้องเล่นครับ ถ้าทรายมันเป็นเม็ดเนาะ เวลาเข้าตาก็ไม่ไม่ไม่ละลายนะครับ ถ้าเป็นดินเข้าตาก็จะละลายเร็วหน่อย น้ำตาโดนน้ำตาโดนอะไรก็จะละลาย ถ้าเป็นเม็ดทรายนี่กลัวน้องเคือง และกลัวน้องเป็น หนักกว่าเดิมครับ ตามไม่ได้อันตราย ใช่ครับแม่แนน เดี๋ยวให้น้องหายดีทุกอย่างก่อนครับ ค่อยอันนั้น ทรายมันเป็นเม็ดเนาะ มันจะไม่เวลาโดนน้ำตาปุ๊บก็ไม่ไม่ละลายนะครับ ไม่ไม่เหมือนดิน ถ้าดินนี่โดนน้ำตาเนี่ยก็จะละลาย เดี๋ยวจะเป็นหนักกว่าเดิมครับ หรืออาจจะน้องรู้หรือเปล่าว่าน้องเล่นดินเล่นอะไรแล้วเข้าตา แปลกเหมือนกันนะครับนี่ มันผิดวิสัยนะครับ ปกติช้างเด็กช้างโตก็ต้องเล่นดินนะ อันนี้น้องไม่เล่น หรือว่าน้องกลัวดินเข้าตาหรือเปล่า อาจเป็นได้นะครับ เพราะน้องเล่นน้อยมากเลยเห็นไหมดินบนหัวก็ไม่มี มีนิดเดียว หรือน้องจะรู้ตัวหรือเปล่าว่าเจ็บตาแล้วไม่อยากเล่นดิน <coughs> วันนี้ <coughs> ท้องป่องในเช้าเลย อิ่มแต่เมื่อวานแล้ว เวลาน้องหลับมองลงมามองเห็นแต่ท้องป่อง <laughs> ปรับตัวแล้วไม่ต้องการปลุก หลับสบายทุกคืนใช่ครับ เนี่ยน้องน้องเริ่มคุ้นเริ่มชินน้องจะไม่ค่อยวิ่งเหมือนแต่ก่อนแล้ว เห็นไหมใหม่ๆน้องจะเริ่มแบบดิ้นหน่อยอะไรหน่อย เนี่ย พอหยุดตัวปุ๊บน้องก็จะอ่าไม่ค่อยเดินละ ตาก็เริ่มดีขึ้นหน่อยแล้วนะครับ ไม่ค่อยแฉะไม่ค่อยไหลอยู่แต่ไม่ค่อยกว้างเหมือนเดิมเหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนใหม่ๆเนี่ยน้ำตาไหลเยอะมาก ข้างซ้าย ก็ดีขึ้นนะครับตา ดีขึ้นก่อนดีขึ้นกว่ากว่ากว่าเดิมอยู่ วันนี้ขอให้แดดแรงๆเถอะ จะได้ร้อนอุ่นๆหน่อยจะได้พาน้องอาบน้ำ ตาข้างซ้ายไม่ค่อยมีน้ำตาไหลแล้ว ไหลไหลไหลอยู่ครับแต่ว่าไม่ไม่ไหลมากเหมือนแต่ก่อนครับ ดีกว่าดีกว่ากว่าที่ก่อนหน้านี้มากเลยครับอืมดีครับ แต่ก่อนตอนไปเจอใหม่ๆเนี่ยโอ้ไหลแบบ ไหลเลยอ่ะไหลตลอดลงมาเลยอ่ะ อันนี้ก็ไหลอยู่แต่ว่ามันไม่กว้างมันน้ำตาไม่ไม่เยอะเหมือนแต่ก่อน ตาขวาก็เบาเยอะเลยค่ะใช่ครับไม่เน้นเพราะว่าถ้าทางข้างซ้ายเริ่มใช้งานดีขึ้นข้างขวาก็ เริ่มไม่ค่อยใช้งานหนักเท่าไหร่ ก็ขอให้น้องหายวันหายคืนนะครับ ก็อยู่ที่เราดูแลแหละครับ ถ้าดูแลรักษาดีต่อเนื่องก็ คงไม่นานนะครับ ตอนไปรับน้ำตาไหลเยอะเต็มหน้าเลยใช่ครับไม่เนครับเต็มเลยครับจนผมตกใจอ่ะอู้ทำไมทำไมถึงเป็นขนาดนี้ผมว่า จากภาพที่เห็นสามปีก่อนกลับมาเป็น กับ ภาพที่เห็นวันไปตกใจไม่แพ้กันใช่ครับ ภาพคนละอย่างกันเลยครับ โอ้โหผมไปถึงผมตกใจเลยอะ ตาตีไปวัดแปดโมงบางสกุลครับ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  เดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยว อาหารย่างไม่ปอ เดี๋ยวคุยกับแม่แม่อยู่ ปอไปก่อนเลยเดี๋ยวตาม ไปก่อนเลยปอปอเดี๋ยวตามไปปูเสือรอเลย วันนี้ช่วงเช้ามีบางสกุลนะครับทำบุญให้ตานะครับ ทำบุญให้ตาลอยแล้วก็น้องมะลิแล้วก็ทำบุญให้บรรพบุรุษนะครับ แม่ มาตามกันในไลฟ์แล้ว <laughs> ชาเย็นกินแล้วอ้วนสวัสดีครับชาเย็นกินแล้วอ้วนด้วยนะครับ ชาเย็นกินแล้วอ้วนนี่ชาเย็นไหนเนาะชาเย็นหวานเจี๊ยบหรือเปล่าคนละชาหรือเปล่า พอดีผมก็ไม่ค่อยรู้จักแม่แม่เท่าไหร่นะครับในไลน์ผมเพราะผมไม่ค่อยได้ไลน์นะครับ แม่บีหรือแม่ เอฟ ซี เดี๋ยวนี้เฮียตีไลน์เก่งแล้วอ่ะขอบคุณครับ ไม่ทราบว่าคุณแม่อะไรนะครับนี่คุณแม่บีใช่ไหมหรือคุณแม่ เอฟ ซี อะไรนี่แหละปอปอเขาว่าปกติผมก็ไม่ค่อยได้ไลน์นะครับ บางทีก็ไม่รู้จักคุณพ่อคุณแม่นะครับก็ขออภัยด้วยนะครับบางทีก็มาเป็นตัวภาษาอังกฤษอย่างนี้ผมก็ ไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่นะครับ <laughs> ไม่ค่อยเข้าเรียนเท่าไหร่นะครับภาษานี้ครับ เจอวิชานี้ทีไรผมโดดทุกทีครับเรียนเข้าไปก็เรียนไม่รู้เรื่องครับ เดี๋ยวน้ำให้น้องกินก่อนนะครับ ปอปอนี่นะ มามา มา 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 เอากินน้ำมาเลยมา ไม่กินน้ำนะครับ ปอเจ็บขาหรือลูกไม่ครับคือขาน้องไม่เสมอนะครับ ขาน้องจะสั้นข้างหนึ่งยาวข้างหนึ่งนะครับไม่เจ็บนะครับปกตินะครับ ว่าถ้าน้องมีเนื้อมันยังขึ้นอาการจะเริ่ม คิดว่าถ้าน้องมีเนื้อหนังขึ้นอาการเขาจะเริ่มน้อยลง ใช่ครับ เดี๋ยวจะขอปิดไลฟ์ก่อนนะครับ พอดีไปทำบุญนะครับ ให้ ตานะครับ ช่วงแปดโมงนะครับผม เดี๋ยวค่อยมาไลฟ์ให้ใหม่นะครับผม ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ น้องเปาเปานะครับผม เดี๋ยวขอไปทำบุญให้ตาก่อนนะครับผมที่วัดนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ ผมขออนุญาตปิดไลฟ์ก่อนนะครับ พอดีจะถึงแปดโมงแล้วนะครับผม